ตอนนี้กำลังใช้ช่องว่างของเวลาอยู่ค่ะ เราได้เรื่องนี้มาจากการเรียนเรื่อง Millionaire Habit นะคะ Millionaire Habit เป็นหนึ่งใน Combo 8 Combo 8 มีหลายอย่างมากนะคะ มี Art of Fulfillment มีอะไรหลาย ๆ อย่างต่าง ๆ นานา ตอนนี้บีเรียนมาถึงเรื่องที่ 7 แล้ว เหลือเรื่องที่ 8 เป็นเรื่องสุดท้าย ซึ่งเขาว่ายากนักหนานะคะ ก็คือเรื่องของ Identity แต่บีมั่นใจว่าถ้าบีเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์แน่นอน ต้องขอบคุณโอป้ามากเลยนะ ที่ลากพี่มาเรียนเรื่องนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ พี่ก็เคยเรียนเรื่องนี้กับโอป้ามาแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะมันไม่ใช่ Combo เนอะมันเป็นเรื่องเหมือนกับจำชื่อไม่ได้อีกแล้วว่ามันชื่อว่าอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ mindset เนี่ยแหละ การปรับทัศนคติ มันก็ช่วยให้พี่แบบดีขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่การเรียนรู้นั้นน่ะ มันยังไม่ลึกถึงกึ่น บี get แล้วเมื่อเช้าบีนั่งทบทวนนะคะ ก่อนที่จะออกมาจากบ้านบี get แล้วว่าตอนนั้นนะคะเราอยู่ใน part ของการลงมือทำมาก น่าจะเกี่ยวกับว่าโอป้าต้องการจะถอนของออกจากตัวของนักเรียนนะ แต่ว่าตอนเนี้ยตอนของ Combo เนี่ย มันเป็นเรื่องของเหมือนกับเรามาเรียนรู้เรื่องทฤษฎีเยอะเรื่อง การทำงานของสมองการอะไรเยอะแบบนี้ มันเหมือนกับให้เหตุผลกับเราด้วย ซึ่งการเรียนรู้แบบนี้ค่ะมันเหมาะกับบีมากเลย บีไม่ชอบการเรียนรู้ที่แบบไม่ได้บอกที่มาที่ไป ไม่ได้บอกเหตุผล พอบีลงมือปฏิบัติได้แล้ว พอบีทำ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 ได้แล้วมาระยะหนึ่ง พอบีเริ่มรู้ว่าจริงๆแล้วอะ หลักการมันคืออะไรเนี่ยค่ะ โหบีรู้สึกแบบปิ๊งมากเลย แล้วก็จิ๊กซอว์มันเหมือนกับต่อครบทุกตัวแล้วอะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ค่ะ mindset บีจะแข็งแรงแล้วก็แข็งแรงแล้วก็แข็งแรงมากขึ้น เพราะมันไม่ใช่แค่การกระทำโดยไร้เหตุผลอีกต่อไปแล้ว เรามีจุดมุ่งหมาย เรารู้แล้วว่าแต่ละวันแต่ละนาทีแต่ละการกระทำแต่ละย่างก้าวของเราอะที่เราทำเนี่ย เราจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างแล้ว จริงๆ แล้วมันเป็นการเพิ่มพลังงานแล้วก็วางแผนการให้อนาคต ให้เรามี Millionaire Habit ที่สมบูรณ์แบบจนกลายเป็น Identity ของเราได้ค่ะ